การหาค่า pH pOH H บวก OH ลบม้วนเดียวจบในเรื่องกรดเบส สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีครับน้องๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาพบกับพี่กัปตันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาด่วนนิดนึงนะครับ ก็คือปกติพี่กัปตันจะแจ้งเราก่อนไลฟ์1วันเนาะ แต่ว่าวันนี้นะครับพี่กัปตันก็มาแบบกระทันหันกระชั้นชิดเลย เพื่อที่จะให้น้องๆทุกคนนะครับ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการหาค่า pH pOH H บวก แล้วก็ OH ลบนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่กัปตันจะอธิบายแป๊บเดียวเลย แล้วก็ม้วนเดียวจบเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ช่วยพิมพ์ชื่อเล่นให้กัปตันหน่อย ให้พี่กัปตันหน่อย สวัสดีครับ แล้วพิมพ์ชื่อเล่นให้พี่กัปตันหน่อย เดี๋ยวพี่กัปตันรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจแบบถ่องแท้ แบบเข้าถึงเนื้อแท้อย่างรวดเร็วเลยครับทุกคนนะครับ วันนี้ดึกแล้วเนาะ สวัสดีน้องคิมด้วยนะครับ เดี๋ยวใครมาแล้วนะครับ อย่าลืมพิมพ์ชื่อเล่นนะครับ พี่กัปตันจะได้เลือกชื่อเล่นถูกเนาะ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ในเรื่องของการหาค่า pH pOH H บวก OH ลบเนี่ย คีย์สำคัญของมันเลยคือการดูว่าชนิดของกรดแก่ เบสแก่ กรดอ่อน เบสอ่อน เราต้องแยกชนิดของพวกนี้ให้ได้ก่อน ถ้าเราแยกและเราเข้าใจชนิดของพวกนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถ ลงมือทำเกี่ยวกับเรื่องของการหาค่า pH pOH ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเรายังงงหรือเรายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการหาการดูความเป็นกรดแก่เบสแก่กรดอ่อนเบสอ่อน มันก็จะส่งผลและก็มีปัญหาในเรื่องของการหาค่า pH pOH กลับมานั่นเอง เพราะฉะนั้นพี่อยากให้น้องๆลองโฟกัสวันนี้ดูดีๆนะครับ เดี๋ยวพี่กัปตันจะสอนแล้วก็เชื่อมโยงกันระหว่าง pH pOH H บวก แล้วก็ OH ลบให้น้องๆทุกคนเข้าใจนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวขอทักทาย say hi เพื่อนๆก่อนนะครับ สักประมาณ 5 นาทีนะครับ ถ้าใครดูวิดีโอย้อนหลังก็กอไปเลยประมาณ 5 นาทีเนาะ น้องจะได้เริ่มเรียนเลยนะครับ สวัสดีค่ะน้องนัทสวัสดีค่ะน้องอีเอิง สวัสดีค่ะน้องไอซ์สวัสดีค่ะน้องชามิวสวัสดีน้องเวฟด้วยนะคะ สวัสดีน้องไอซ์ด้วยนะครับ สวัสดีน้องอ้อมด้วย สวัสดีน้องกวาง สวัสดีน้องแฟร์สวัสดีน้องค้าสวัสดีน้องค้าใครเข้ามาแล้วนะครับ พร้อมหรือยังครับถ้าใครพร้อมแล้วให้พิมพ์คำว่าพร้อมมา เดี๋ยวพี่กัปตันจะลุยเลยนะครับ พิมพ์คำว่าพร้อมมานะครับ เดี๋ยวพี่กัปตันจะลุยเลย สวัสดีค่ะน้องจี้ สวัสดีนะคะน้องอ้อมจีนะครับเพราะฉะนั้นพี่กัปตันลุยเลยแล้วนะกันนะครับ ปกติแล้วนะครับ หนูต้องแยกชนิดของกรดเบสให้เป็นก่อนเนาะ ถ้าเป็นกรดนะครับ สิ่งสำคัญหรือสิ่งที่น้องจะเห็นเลยก็คือตัว S นะครับแยกชนิดก่อน สอนแยกชนิดก่อน นะครับ ในการดูนะครับ หนูจะต้องแยกชนิดของมันให้เป็น หนูต้องแยกชนิดว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยเป็นกรด หรือสิ่งที่เห็นเนี่ยว่ามันเป็นเบส วิธีการแยกชนิดคือให้ท่องคำพูดที่ว่าเห็น H บวกเป็นกรด เห็น OH ลบเป็นเบสครับ ท่องครับ ทุกคนต้องท่องเหมือนกันนะครับ ทุกคนต้องท่องตามพี่ และทุกคนจะเข้าใจครับ พร้อมแล้วเนาะอ่ะน้องแอลสวัสดีค่ะ ท่องครับ พูดครับ ใครทำได้คือแบบพี่กัปตันอยากให้เราเรียนกันนะครับ พิมพ์มานะครับ ให้ทุกคนพิมพ์มาครับว่าเห็น H บวกเป็นกรดเห็น OH ลบเป็นเบส การเรียนที่ดีนะครับ อย่าแอบเรียนเฉยๆ อย่าแอบดูแอบเรียนเฉยๆ ยิ่งน้องพิมพ์มาน้องจะเก่งขึ้น น้องจะพัฒนาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นท่องพร้อมกันครับ 1 2 3 เห็น H บวกเป็นกรด เห็น OH ลบเป็นเบสครับ ท่องครับ เห็น H บวกเป็นกรด เห็น OH ลบเป็นเบสครับ ถ้ายังท่องไม่ได้ใส่จังหวะเข้าไปครับ เห็น H บวกเป็นกรด เห็น OH ลบเป็นเบส เห็น H บวกเป็นกรด เห็น OH ลบเป็นเบส ไปครับสามชาติจังหวะมาครับ เห็น H บวกเป็นกรด เห็น OH ลบเป็นเบส เห็น H บวกเป็นกรด เห็น OH ลบเป็นเบส จำได้ยังครับ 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 ถ้าจำได้แล้วให้พิมพ์มาครับ เห็น H บวกเป็นกรด เห็น OH ลบเป็นเบสครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หมายความว่าไง เห็น H บวกเป็นกรด เห็น OH ลบเป็นเบส ตัวอย่างเช่น พี่เขียนตัวนี้ขึ้นมาครับ น้องเห็นไฮโดรเจนไหมครับ เธอเห็นไฮโดรเจน ของพี่บ้างไหม แสดงว่าสารชนิดนี้ของเราเป็นอะไรครับ เป็นกรด เคลียร์ไม่เคลียร์ เข้าใจปะ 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 เห็น H บวก เป็นกรด ถ้าสมมติพี่เขียน โซเดียมไฮดรอกไซด์ Oh my god Oh my god OH base จบ ไม่ต้องสอนอะไรทั้งนั้นแล้ววันนี้ เห็น H บวกเป็นกรดเห็น OH ลบเป็นเบส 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 ได้ใช้กรดเบสเป็นยัง เก่งมากเนี่ย น้องอรไทย น้องธนิดา น้องอรสวรรณเนี่ย เก่งมาก พิมพ์มาด้วย เห็นป่ะ เห็น H บวกเป็นกรดเห็น OH ลบเป็นเบส เห็นป่ะ ไฮโดรคลอริกเป็นกรด โซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบส ต่อมาครับ ถ้าสมมุติพี่เขียนตัวนี้ ตอบครับ ตอบให้พี่ชื่นใจ ตอบแบบให้แบบไม่ต้องพี่กลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น ตอบแบบไม่ต้องกลัวถูก ไม่ต้องกลัวผิด ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น แคลเซียมไฮดรอกไซด์เป็นอะไรครับ ท่องไว้ เห็น H บวกเป็นกรดเห็น OH ลบเป็นเบส เห็น H บวกเป็นกรดเห็น OH ลบเป็นเบส แคลเซียมไฮดรอกไซด์เป็นอะไรครับ โอ้แม่เจ้าโว้ย โอ้แม่เจ้าคุณลุนช่องและคุณละคุณหนุนหนังกะละมังถังแตกเห็น OH ลบคำตอบข้อนี้ตอบเบสใครตอบในใจได้ถูกต้องใครพิมพ์ออกมาได้ถูกต้องให้กดหน้าว้าวรัวๆกดหน้าว้าวแบบหน้าว้าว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 แล้วชมว่าตัวเองเก่งมาก โอเคไหม เห็นปะเพราะฉะนั้นมันเป็นเบส เคลียร์ไม่เคลียร์เพราะฉะนั้นตอนนี้น้องสามารถแยกชนิดได้แล้วว่าสิ่งที่น้องเห็นนี่คือกรดสิ่งที่น้องเห็นเนี่ยคือเบสพอหนูแยกชนิดได้แล้วหนูจะรู้ว่าเฮ้ยเวลาเราไปหาค่า pH H บวก OH ลบหนูจะรู้ทันทีว่าหนูต้องทำยังไง เคลียร์ไม่เคลียร์เพราะฉะนั้นหนูรู้แล้วใช่ไหมสมมติพี่เขียนไฮโดรคลอริกหนูต้องตั้งสติกับพี่กัปตันนิดนึงนะหนูแบบว่าหนูต้องใช้สตินะลูกหนูต้องโฟกัสกับพี่สมุดปากกาหนูต้องมีหนูไม่ใช่มานั่งเรียนเฉยๆนะลูกสมุดปากกามีแล้วเรียบร้อยหนูเห็นไหมไฮโดรคลอริกเวลาเขียนมันแตกตัวมันต้องได้เป็นอะไรลูก H บวกกับ Cl ลบ คนที่กดหน้าว้าวมาขอให้ได้แฟนคืนนี้เลยลูก เพราะอะไร เพราะว่า reaction กับพี่ ไฮโดรคลอริกแตกตัวออกมาได้เป็น H บวกกับ Cl ลบ โอ้แม่เจ้าคุณลุนช่องกะละมังถังแตก หนูเห็นยังว่ามันแตกตัวได้ออกมา H บวก แล้วความเข้มข้น H บวกของ เราตรงนี้ มันเอาไปหาค่า pH pOH OH ลบได้ เข้าใจพี่ไหม เธอเข้าใจพี่ไหม ไฮโดรคลอริกแตกตัวออกมาได้ออกมาเป็น H บวกบวกกับ Cl ลบเอาแล้วทำไมมันไม่ย้ายให้พี่ล่ะแป๊บหนึ่งนะใจเย็นๆพี่จะทะเลาะกับ iPad แล้วไฮโดรคลอริกย้ายแตกตัวออกมาได้ออกมาเป็น H บวกบวกกับตัว Cl ลบหลังจากนั้นตัว H บวกที่เราแตกตัวออกมาเห็นได้มันจะสามารถเอาไปหาค่า pH pOH และก็ OH ลบได้หนู get พี่ไหม และถ้าสมมติพี่เป็นน้องโซเดียมไฮดรอกไซด์หนูเขียนสมการการแตกตัวออกมาน้องโซเดียมไฮดรอกไซด์ของพี่เวลาแตกตัวออกมาเขียนให้พี่ชื่นใจเขียนให้พี่เข้าใจหน่อยนะน้องนัชชาน้องเพไฮเขียนให้พี่ชื่นใจหน่อยครับว่ามันคืออะไรครับแตกตัวออกมาพี่พูดเร็วมากได้เดี๋ยวพี่จะพูดให้ช้า โซเดียมไฮดรอก โซเดียม ไฮดรอกไซด์ แตกตัวออกมาเป็นอะไร พูด ถ้าใครไม่พูดขอให้มีแฟนช้า1วัน ได้ออกมาเป็น Na บวกกับ Cl ลบห้ามกดหัวเราะห้ามกดหัวเราะทุกคนฮึบ ฮึบ ฮึบ ตั้งสติ โฟกัส ได้แตกตัวออกมาได้ Na บวกกับ OH ลบถูกต้องไหม Na บวกกับ OH ลบ พอเราได้ OH ลบตัวนี้ OH ลบตัวนี้ OH ลบตัวนี้จะสามารถเอาไปหาค่า pOH pH และ H บวกได้ตามลำดับ เข้าใจหรือไม่เข้าใจ ถ้าใครเข้าใจขอให้กดเลข 5 มา 5 5 5 5 5 5 5 มากด 5 มา เก่งมากน้องสุพรรณีน้องใครอีกเนี่ย น้องภูริดิกภูริดักนะครับ น้องเพทายเก่งมาก เข้าใจยัง ดังนั้นความสัมพันธ์ที่พี่จะบอกหนูคือสูตรนี้ลูก หนูจำสูตรนี้ให้ขึ้นใจ หนูจำสูตรนี้ให้คล่อง แล้วก็หนูจำสูตรนี้ให้ยิ่งกว่าแม่สุขคูณที่หนูจะเอาไปท่องสอบอีกลูก หนูต้องจำมันให้ได้ สูตรที่หนูต้องจำคือ pH เท่ากับลบ log H บวก pOH เท่ากับลบ log OH ลบ pH เท่ากับบวก pOH เท่ากับ 14 แล้ว H บวกคูณกับ OH ลบเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ 14 เทคนิคในการจำคือ ใส่ P เหมือนใส่ลบล็อกจำแค่นี้พอ ห้ามขำฮึบเนี่ยพิมพ์ 5 กันมาจะบอกพอให้พิมพ์ 5 นะ5 5 5 5ฮึบเทคนิคการจำง่ายมาก การใส่ P เหมือนการใส่ลบล็อกเคลียร์ไหมลูก การใส่ P เหมือนการใส่ลบล็อก การใส่ P เหมือนการใส่ลบล็อก พิมพ์ การใส่ P เหมือนการใส่ลบล็อก เดี๋ยวพี่จะเป็นดอการใส่ P เหมือนการใส่ลบล็อก การใส่ P เหมือนการใส่ลบล็อก การใส่ P เหมือนการใส่ลบล็อก ใครใส่หูฟังอยู่ หูแตกแน่ <laughs> เคลียร์ไหมทุกคนเคลียร์ไหมทุกคนเข้าใจไหมและหนูเห็นไหมมันมีความเชื่อมโยงและมีความสัมพันธ์อยู่ หนูรู้ H บวก หนูสามารถเอาไปหา OH ลบ หนูสามารถเอาไปหา pH หนูสามารถเอาไปหา pOH เก็ตไม่เก็ตเข้าใจไม่เข้าใจเคลียร์ไม่เคลียร์ถ้าหนูรู้ OH ลบ หนูสามารถเอาไปหา H บวก หนูสามารถเอาไปหา pOH หนูสามารถเอาไปหา pH ถ้าหนูรู้ pH หนูสามารถหา OH ลบ หนูสามารถหา H บวก หนูสามารถหา pOH เก่งมาก น่ารักมาก การใส่ P เหมือนการใส่ลบล็อก เข้าใจยัง ถ้าหนูรู้ pOH แสดงว่า หนูสามารถหา H บวก หนูสามารถหา OH ลบ แล้วหนูก็สามารถหา pH ได้ หนูเห็นความสัมพันธ์ของมันไหม ความสัมพันธ์ที่ลื่นไหลของมัน ไม่รู้ไม่ว่าหนูจะรู้ตัวแปรใดๆดันใดๆอันไหนๆยังไงอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็ตามหนูจะสามารถโยงหาตัวนู้นตัวนี้ได้หมดเลย เข้าใจพี่ยัง ถ้าเข้าใจตรงนี้ขอให้กดหน้าว้าวมา ว้าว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 ไม่เอาหน้าว้าวแล้วเบื่อหน้าว้าวแล้วเอาขอหน้าห่วงใยดีกว่าเอาหน้าห่วงใยเอาหน้าห่วงใยกดหน้าห่วงใยมาห่วงใยขอห่วงใยขอห่วงใย ใครอยากตามเพื่อนมารีบตามมานะลูกแท็กมาจิกมาจิกเพื่อนมาบอกว่า มาเรียนเถอะโอ้แม่จะโวยจะโวยเรียนทั้งเทอมไม่รู้เรื่องเรียนแค่อยู่แค่ 20-30 นาทีเนี่ยเข้าใจ แท็กเพื่อนมาแท็กเพื่อนมานะกดหน้าห่วงใยมาน่ารักมาก โอเค เพราะฉะนั้นถ้าสมมติพี่มีโจทย์อยู่ข้อหนึ่งหนูจำโจทย์ได้แล้วใช่ไหม pH เท่ากับลบ log H บวก pOH เท่ากับลบ log OH ลบ pH บวก pOH เท่ากับ 14 H บวกคูณกับ OH ลบเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ 14 จำได้แล้วใช่ไหม หนูจำได้แล้วใช่ไหม เห็นแล้วนะ หนูมาดูโจทย์ครับ โจทย์ข้อที่1ครับ h บวกเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ5คำถามคือหนูหา OH ลบให้พี่นะ หนูหา pH ให้พี่นะ หนูหา pOH ให้พี่หน่อย ด้วยการใส่สูตร มาครับ พี่จะช่วยหนูทำข้อนี้แล้วเราจะจับมือจบหัวจุบท้ายลงไปด้วยกัน เราจะจับมือจุ่มหัวจมท้ายไปด้วยกัน เริ่มต้นครับโอเคค่ะพี่กัปตัน h บวกเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ5หลังจากนั้นนะคะหนูก็จะสามารถหาค่า pH ได้จากสูตรที่พี่กัปตันบอกว่าเติม p เหมือนเติมลบล็อกสูตรที่พี่กัปตันบอกก็คือ pH มีค่าเท่ากับ ลบล็อก h บวกค่ะพี่กัปตันหลังจากนั้นเราก็จะทำการแทนค่าลงไปนะคะตัว h บวกของเราจะแทนค่าด้วยการเติม 10 ยกกำลังลบ5ลงไปค่ะหลังจากนั้นเรื่องของล็อกการิทึมใช่ไหมคะจำได้ค่ะหนูเรียนคณิตศาสตร์ได้เกรด4มาค่ะคือ ตบล็อกค่ะตบมาดิตบมา ตบมาเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ pH ของหนูจะมีค่าเท่ากับ5 log 10 log 10 สมบัติของล็อกคือ 1 ดังนั้น pH ข้อนี้ตอบ 5 เข้าใจไม่เข้าใจ เคลียร์ไม่เคลียร์เนี่ยนะน่ารักน่ารักน่ารักที่สุดเป็นคนที่หวังดีกับเพื่อนมาก โอเคไหมหนูเห็นอะไรไหม หนูเห็นอะไรไหม10กำลังลบ5อุ้ย pH เท่ากับ5โอแม่เจ้าโวยโอแม่เจ้าช่องไม่ต้องทำการคิดเลขก็ได้แอบลักไก่นิดนึงอ๋อ h บวกเท่ากับ10กำลังลบ5 pH ตอบ5ได้เลย อย่าไปบอกใครนะว่าพี่สอน อย่าไปบอกใครนะว่าพี่สอนลักไก่ อย่าไปบอกใครนะว่าพี่สอนลักไก่ โอเคปะ อย่าไปบอกใครนะ พี่กลัวโดนจับได้ ว่าเด็กไม่ยอมแทนสูตรเด็กมองแล้วตอบเลยอย่าไปบอกใครนะ พี่ไม่อยากให้ใครรู้อย่าไปบอกใครนะ อย่าบอกใครนะ10ยกกำลังลบ5 pH ตอบ5ดังนั้น pH บวก pOH เท่ากับ14ดังนั้น pOH ตอบเลยคือ9อย่าไปบอกใครนะเร็วไปปะ เร็วไปปะ อ๋อเมื่อกี้นี้พี่กัปตันบอกว่าอ๋อ H บวกคูณกับ OH ลบ10ยกกำลังลบ5แสดงว่า OH ลบเนี่ย2อันเนี้ยต้องคูณกันแล้วได้10ยกกำลังลบ14แสดงว่ามันขาดอีก10ยกกำลังลบ9อย่าไปบอกใครนะว่าทำได้ เร็วว้า มันเร็วเกินไป อ่ะเพราะฉะนั้นท้าทายความรวดเร็วของเราครับมา1 2 3 4 5 6 7 8นับ1ถึง10ต้องทำให้เสร็จนะครับ H บวกข้อนี้เท่ากับ4ครับคำถามของพี่คือ pH เท่าไหร่ครับ pOH เท่าไหร่ครับ OH ลบเท่าไหร่ครับตอบครับ ตอบครับ H บวกของ P เท่ากับ10ยกกำลังลบ4ครับ pH เท่าไหร่ครับ pOH เท่าไหร่ครับ OH ลบเท่าไหร่ครับขอความว่องไวครับถ้าใครทำไม่ได้ภายใน10วิขอให้มีแฟนชาติหน้าครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าใครไม่ได้ตอบตอนนี้ขอให้มีแฟนชาติหน้าครับคำตอบนะครับอย่างที่พี่บอกเลย เฮ้ยนี่คือ H บวก H บวกคือ10ยกกำลังลบ4ลักไก่ครับ pH ตอบ4 pOH บวก pH เท่ากับ14ดังนั้น pOH คือ10 OH ลบก็คือตัวนี้ H บวกคือ10ยกกำลังลบ10ลบ4 2ตัวนี้คูณกันต้องได้ลบ14ดังนั้นตัวนี้ก็คือ10ยกกำลังลบ10อย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะ ว่าพี่สอนวิธีลักไก่ พี่มีเรื่องเล่าพี่มีตัวอย่างเรื่องนึงให้ฟัง เรื่องเล่าเรื่องนี้มันเกิดจากที่ว่า พี่สอนคนในคอร์สน้องในคอร์สม.5 เทอม1ตอนนั้นสอนเรื่องกรดเบส สอนให้คนในคอร์สฟังน้องบอกว่าพี่สอนน้องบอกว่าน้อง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 ทำแบบนี้เลยน้องทำวิธีนี้เลยน้องทำวิธีนี้เลยลักไก่เลยแล้วเราจะได้ตอบเร็วๆแล้วเราจะได้คิดเร็วๆน้องน้องน้องทำแบบนี้ไปเลยน้องคนนั้นเชื่อมั่นเชื่อพี่สุดหัวใจ น้องคนนั้นเชื่อพี่สุดหัวใจ เชื่อพี่แบบโคตรเชื่อแบบพี่เอาวะพี่สอนวิธีลักไก่ผมจะทำวิธีลักไก่ผมจะใช้วิธีลักไก่แบบนี้อย่างเต็มที่เต็มความสามารถพี่เชื่อใจผมได้ เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นน้องคนนี้ไปเรียน น้องคนนี้ไปเรียนที่โรงเรียน พอน้องคนนี้ไปเรียนที่โรงเรียนเสร็จปุ๊บ กลับมาบอกพี่ว่า พี่ ทำไมพี่ไม่สอนเหมือนคุณครูที่โรงเรียนสอนเลยอะ คุณครูที่โรงเรียนสอนผมว่า h บวกอะครับ ต้องเอาไปแทนค่าครับ ด้วยแทนค่าการหาค่า pH พี่ต้องสอนผมว่า เฮ้ย มันเป็นลบล็อก h บวกนะครับพี่ แล้วพี่อ่ะก็ต้องแทนค่าเข้าไปว่า h บวกเท่ากับ 10 ยกกำลัง 4 นะครับพี่ หลังจากนั้นพี่ค่อยตบล็อกนะครับพี่ พี่ก็จะได้ออกมาเป็น 4 ล็อก 10 นะครับพี่ หลังจากนั้นตัดออกมาเป็น 1 ครับ แล้ว pH ของพี่ครับจะมีค่าเท่ากับ 4 ครับพี่ พี่ ครูเขาสอนแบบนี้ครับพี่ทำไมพี่สอนไม่เหมือนกับครูที่โรงเรียนเลยครับ พี่นี่กุมขมับนี่ ปวดหัวปวดหัวจี๊ดเลย ไมเกรนขึ้นอย่างนี้ละ ไมเกรนขึ้นอย่างนี้เลย ก็สอนลักไก่ไง เข้าใจเปล่าก็สอนลักไก่ไงไมเกรนขึ้นเลยไมเกรนขึ้นเลยก็สอนลักไก่ไงก็สอนลักไก่ไงวิธีเต็มสอนไปแล้วไง น้องบอกอ๋อผมผิดเองครับพี่ผมลืมวิธีเต็ม ผมจำได้แต่วิธีลักไก่ผมผิดเองครับพี่ผมขอโทษครับพี่ <laughs> โอเคยังเพราะฉะนั้นสอนวิธีลักไก่ก็ทำวิธีลักไก่เพื่อความรวดเร็วแต่ถ้าครูเขาให้แสดงวิธีทำมาก็แสดงให้เขาเห็นนิดนึงไม่ใช่เขาคิดว่าตัวเองมโนขึ้นมาเข้าใจไหมครับ ใครเข้าใจแล้วพิมพ์คำว่าเข้าใจขึ้นมาหน่อยครับ โอเคยัง เห็นยังว่ามันไว โอเคเนาะ ไมเกรนได้ขึ้นเลยนะฮะอ่ะทีนี้มาต่อครับถ้าสมมุติเราเจอแบบนี้แล้วครับทำไงครับ มาครับมาครับ h บวกเท่ากับ2คูณ10ยกกำลังลบ5เฮ้ยมันไม่ได้ลักไก่แบบพี่กัปตันสอนเลยอะทำไงดีหนูมาตั้งสติสัมปชัญญะตั้งสติดีๆเราขึ้นสูตรเลยลูก pH ของเราเท่ากับอะไรครับลบล็อก h บวกหลังจากนั้นแทนค่าลงไปลบล็อกวงเล็บ2คูณ10ยกกำลังลบ5โอเคครับพี่กัปตันผมท่องมาดีผมเก่งคณิตศาสตร์ผมเกรด4คณิตศาสตร์เรื่องล็อกการิทึมผมเรียนมาตั้งแต่ม.4 แล้วผมเชี่ยวชาญผลคูณของล็อกเท่ากับผล บวกล็อกโอเคไหม แหมใครตอบผลหารล็อกดีตายเลยลบแล้วก็วงเล็บอะไรครับล็อก2บวกกับอะไรครับล็อก10ยกกำลังลบ5หลังจากนั้นทำไมครับหาค่า pH ครับคิดค่า pH ออกมาครับหลังจากนั้น5ตัวนี้ตบลงมาครับและลบตัวนี้กระจายเข้าไปครับพี่ขอกระจายนะกลายเป็นลบล็อก2แล้วก็บวกกับ5ใครตามพี่ทันบ้าง วันจันทร์นี้สอบไมเกรนขึ้นเลย เก็ตปะ ก็จะได้ออกมาเป็นลบล็อก2บวก5หนูเห็นอะไรไหม เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยหนูเห็นอะไรไหม หนูเห็นอะไรไหม หนูเห็นอะไรไหมหนูเห็นอะไรไหมเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่กัปตันเอาอีกแล้วพี่กัปตันเอาอีกแล้ว หนูเห็นอะไรไหม ลักไก่เหมือนเดิมครับทุกคนวิธีลักไก่ของเราคือ px เท่ากับเอาตัวเลขด้านบนคือ5จับตั้งด้วยลบล็อกของอีตัวที่อยู่ด้านล่างโอเคเลยพี่กัปตันคำตอบเท่ากันเลยนี่ อย่าบอกใครนะ อย่าไปบอกใครนะ ว่าพี่สอนหนูให้ลักไก่ โอเคค่ะพี่กัปตันล็อก2คือ 0.3 ค่ะพี่กัปตันขา ดังนั้นข้อนี้ตอบ 4.7 ค่ะพี่กัปตันขา pH ค่ะจบ พอได้ pH เสร็จปุ๊บหา pOH อ๋อ2ตัวนี้รวมกันได้14ตรงนี้ตอบ 9.3 พอได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จปุ๊บถามอะไรถาม OH ลบ2ตัวนี้คูณกันแล้วต้องได้10ยกกำลังลบ14ดังนั้นอันนี้มันเป็น2ปรับให้เป็น1ก็คือเอาคูณ1ส่วน2คูณเข้าไปพอคูณ1ส่วน2เข้าไปเสร็จปุ๊บตัวข้างหลังต้องคูณได้10ยกกำลังลบ14อันนี้คือเป็น10ยกกำลังลบ9จบจบ อย่าไปบอกใครนะ โอ้ ใครเพิ่งเข้าใจวันนี้บ้างขอหน้าขอหัวใจรัวๆหน่อยใครเพิ่งเข้าใจวันนี้ขอหัวใจรัวๆแต่ถ้าใครเข้าใจมานานแล้ว ขอ หน้าว้าวรัวๆจะได้รู้ว่ามีคนเข้าใจมาแล้วก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นทุกคน ต่อไปนี้คิดเร็วๆนะ หัวใจนี่คือเพิ่งรู้ใช่ไหมเพิ่งอ๋อเพิ่งถึงบางอ้อ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ คุณได้ความเข้มข้นอะไรมา คุณสามารถโยงหาตัวนู้นโยงหาตัวนี้โยงหาตัวนั้นโยงหาตัวนี้โยงหาตัวนู้นโยงหาตัวนี้หนูสามารถโยงหาได้หมดได้อย่างรวดเร็วแล้วก็รวดไวทองขวัญลูกลวกวังทองคงลูกลวงทองคิงเลยนะลูก โอเคไหม เคปะ ทดสอบความรู้เอาเพื่อความว่องไวเอาแบบไวๆอย่าช้าอย่าช้าพี่ไม่ชอบคนช้า ตอบ นับ1ถึง10ถ้าใครตอบช้าขอให้มีแฟนชาติหน้านับ1ถึง10ใครตอบช้าขอให้มีแฟนชาติหน้านับ1อ๋อลืมถามคำถามของพี่คือ pH มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ pOH มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ HOH ลบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทำให้ดีไวๆ ถ้าทำไม่ได้ขอให้มีแฟนชาติหน้าพร้อม1 2 3เริ่ม10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลายังไม่มีคนตอบแสดงว่าคนมีแฟนชาติหน้านะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับคำตอบของข้อนี้นะครับตอบอะไรครับ pH ตอบได้เลย2ลบล็อก5ล็อก5คืออะไรครับ 0.7 แสดงว่านี้ตอบ 1.3 ถ้าอันนี้ 1.3 แสดงว่านี้ต้องเป็น 13.7 ขอโทษครับ 12.7 ครับ เพราะฉะนั้นพออันนี้เป็น 12.7 เสร็จปุ๊บอันนี้ของอันนี้คูณกันต้องได้ออกมาเป็น10ยกกำลังลบ14ตอบ1ส่วน5คูณ10ยกกำลังลบ12เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของการคิดเลขดังนั้นน้องต้องไปฝึกให้ชำนาญให้คล่องรับรองน้องจะเก่งเรื่องการแปลงหน่วยนี้แน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์เข้าใจไหม สำหรับวันนี้เข้าใจไหมครับ การหาค่า pH pOH H บวก OH ลบหนูมันสามารถโยง split ซ้าย split ขวา split หน้า split หลังโยงกลับไปกลับมาโยงซ้ายโยงขวาโยงหน้าโยงหลังได้ดังนั้นหนูต้องไปฝึกตรงนี้ให้คล่องรับรองแล้วน้องจะเก่งและชำนาญมากขึ้นอย่างแน่นอนโอเคไหมลูกอ่ะวันนี้นะครับพี่มีอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าให้น้องๆฟัง